สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ วันนี้นะคะก็มีคนไข้ที่จะมาเข้ารับการทำ PRP นะคะ หลายคนสงสัยว่าช่วยอะไรใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นเรื่องเส้นผมทำให้เส้นผมร่วงน้อยลง แล้วก็เส้นผมมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง หรือว่ารู้สึกว่าทานยาแล้วอยากให้เห็นผลลัพธ์ดีขึ้น หรือใครที่ปลูกผมแล้วนะคะ แต่อยากให้เห็นผลลัพธ์ดีขึ้นไปอีกนะคะ ตัว PRP นี่แหละก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับเรื่องของปัญหาเส้นผมอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ช่วยได้ดีพอสมควรเลย วันนี้หมอก็เลยจะพาไปดูกันนะคะว่า PRP คืออะไรนะคะ แล้วก็ควรทำยังไงบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้าง รู้สึกยังไงตอนทำนะคะ ก็คือวันนี้ให้ดูทั้งหมดเลย ไปดูกันนะคะว่า PRP เป็นยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะฉีดยาชาก่อนนะคะ จะทำให้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ฉีดยาชานิดเดียวแบบน้อยมากๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนเราใช้เลือดของร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ ข้อดีคือมันปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นเลือดจากร่างกายเราเลยเนาะนะคะ เป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายมากครับก็รู้สึกแค่ตอนฉีดยาชาหลังจากนั้นก็แทบไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
โอเค เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการทำ PRP นะคะ มันใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ก็คือประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ บางคนจะกลัวว่าเจ็บไหม อันนี้ไม่ค่อยเจ็บเลยนะคะ คือแทบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย นอนสบายๆ จุดเด่นของ PRP คือผลข้างเคียงน้อยมาก แล้วก็แทบไม่ต้องพักฟื้น กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ทำแค่เดือนละครั้งต่อเนื่องกันในช่วงแรกเฉยๆ หลังจากนั้นก็เว้นช่วงได้เลยนะคะ โอเค สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผมนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะที่ BLS HairCenter นะคะ ก็ไว้เดี๋ยวพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ